สวัสดีครับ
ครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน EP นี้กับผมและก็พี่แม็กซ์นะครับผมก็หลังจากที่เราได้ออกอากาศไปนะครับ
ครับผม
ก็มีคำถามจากผู้ชมมามากมายเลยนะครับว่า
ครับ
ถ้าใช้งานอยู่แล้วแบตเตอรี่ระเบิดเนี่ยมันระเบิดได้เองไหมครับ หรือว่ามันต้องมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดการระเบิดครับ
ปัจจัยภายนอกก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับเช่นนะครับผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นแบตเตอรี่ที่มีการถูกตั้งนะครับแล้วก็มีการไปบำรุงหรือซ่อมบำรุงนะครับเช่นไปการมีการไปเชื่อมเหล็ก
อ่า
ทำให้เกิดประกายไฟ
ครับ
นะครับใกล้ๆบริเวณแบตเตอรี่แล้วในขณะนั้นแบตเตอรี่มีการคายก๊าซออกมานะครับบวกกับออกซิเจนภายนอกนะครับแล้วประกายไฟนะครับกระจาย
อืม ครับ
วิ่งไปเข้าที่จุกระบายอากาศของแบตเตอรี่ก็สามารถระเบิดได้เหมือนกันอันนี้คือจากปัจจัยภายนอกแต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับแบตเตอรี่ไม่สามารถระเบิดเองได้ถ้าไม่มี3สิ่งที่ผมบอก
ครับ
นะครับก๊าซไนโตรเจนออกซิเจนแล้วก็ประกายไฟถ้าไม่มากเพียงพอ
อืมครับในกรณีที่มีการนำแบตเตอรี่ลงไปชาร์จก็ไม่ควรชาร์จใกล้ๆกับบริเวณที่มีความร้อนหรือว่ามีการเชื่อมโลหะใช่ไหมครับ
นะครับผม ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
ก็ได้คำตอบกันไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ถามกันมานะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยนะครับที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับ
ครับผม ครับ
EP ต่อไปนะครับจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันได้เลยครับ